สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ ในทุกวันที่ สิบห้า หรือ สามสิบ ของเดือนนะครับ ในช่วงการเก็บเกี่ยวผลผลิตเราก็จะมีการประเมินสถานการณ์ภาพการผลิตและก็ภาพการตลาดให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพ เพื่อที่จะนำไปสู่การพิจารณาในการวางแผน คือการวางแผนเนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องของการประเมินผลผลิตของของในสวนเอง ข้อมูลส่วนหนึ่งครับว่าจากสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศ ความร้อน อุณหภูมิ แล้วก็ในส่วนของปริมาณฝนที่ตกซึ่งถือว่าเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงทีเดียวก็ยังคงส่งผลต่อ ภาพรวมในด้านของ ผลผลิต คือต้องนำเรียนแบบ ตรงไปตรงมานะครับว่า จากการที่เราได้มีโอกาส รับข้อมูลจากเพื่อนชาวสวน จากพี่น้องเกษตรกร จากน้องทีมงานน้องๆบริษัท แล้วก็จากในส่วนของส่วนตัวเอง เราเห็นว่า ปีการผลิตนี้โดยภาพรวมผลผลิตส่วนใหญ่ ค่อนข้างจะอยู่ในปริมาณที่น้อย ในทุกพืชนะครับ ไม่ใช่พืชตัวเดียว ถ้าเป็นทุเรียนเนี่ยเราก็คาดการณ์กันว่า ผลผลิตน่าจะปริมาณลดน้อยลง จากแปลงที่ให้ผลผลิตกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรามีโอกาสไปในหลายๆพื้นที่เนี่ยเราเห็นภาพเลยครับว่าผลผลิตน้อยมาก อันนี้คือส่วนที่เราประเมินคร่าวๆ จากการได้รับข้อมูล ในส่วนของมังคุดเอง เราก็จะเห็นภาพว่ามังคุดในภาพรวมเนี่ยผลผลิตก็ยังน้อยอยู่แต่ จะมีปริมาณเป็นสวนๆไปอย่างเช่นสวนในปีปีที่ผ่านมาผลผลิตน้อย ปีนี้ก็จะได้ผลผลิต ปีที่ผ่านมาดกมาก ปีนี้ก็จะไม่ได้ผลผลิต และก็บางสวนยังไม่ได้ออกดอกเลยก็ยังอีกเป็นปริมาณที่มาก ในส่วนของลำไยนั้นก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มผู้ทำสารเท่านั้นนะครับ ที่เห็นภาพแล้วมีแนวโน้มในเรื่องของการตลาดที่ค่อนข้างจะดี เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลเก็บเกี่ยว ชุดเชงเม้งซึ่งทั้งปริมาณคุณภาพและราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ฟ้าฝนก็ค่อยๆจะมาเอื้ออำนวย ทีนี้เราก็ต้องมาดูประเด็น ในเรื่องของ ปริมาณการผลิต พี่น้องเกษตรกรครับ บางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราเห็นมันอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้อย่างเช่นข้อมูลจากในส่วนผมเองเราประเมินว่าปีนี้ทุเรียนผลผลิตค่อนข้างจะน้อย ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองผลผลิตมีทั้งหมดกี่รุ่น ถ้าเราจะกระจายตัวเนี่ยก็ถือว่าได้ประมาณ ห้าถึงหก รุ่นทีเดียว ทำไมเราถึงพูดอย่างนั้นก็เพราะว่า เรามีทุเรียนที่บานชุดแรกปริมาณน้อยมากก็อยู่ในช่วงของเดือนพฤศจิกา หลังจากนั้นก็มาบานชุดใหญ่ชุดที่หนึ่งอยู่ในช่วงปลายธันวาชุดที่สองกลางมกรานะครับชุดที่สาม ประมาณปลายมกราต้นกุมภาและก็ชุดที่สี่ก็คือเดือนมีนา นี่คือหลากหลายรุ่น ความกระจายหลายรุ่นตรงนี้เนี่ย มันก็จะทำให้การตลาดเก็บเกี่ยว อยู่ในช่วงเดือนเมษา เคยมีปริมาณมากก็อาจจะลดลงไปอยู่ในเดือนพฤษภา แต่ว่า อันนี้เป็นเรื่องที่เรา ประเมินจากในภาพสายตาโดยคร่าวๆซึ่ง อาจจะแตกต่าง หรืออาจจะไม่ตรงกับในส่วนของทางราชการซึ่งเราก็ต้องมาฟังตัวเลขจากทางราชการ ซึ่งผมเองก็คงจะนำเอาตัวเลขมาแค่ทบทวนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นตัวเลขการประเมินครั้งที่สอง ซึ่งระยะนั้นเนี่ยดอกอะไรก็ยังออกไม่หมดยังบานไม่เสร็จ และยังไม่ได้เจอปัญหาความเสียหายเกิดความหลุดร่วงแต่เราก็เป็นฐานข้อมูลไว้เพื่อนำไปประกอบการพิจารณาตัวเลขทั้งหมดมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ภาพรวมของภาคตะวันออกเราระยองจันทบุรีตราด สิ่งที่ข้อมูลได้ออกมานั้นถือว่าผลผลิตเกินกว่า ปีที่ผ่านมาอีก นั่นหมายถึงว่าผลผลิตไม่ได้ขาดหายไปไหนไม่ได้ลดลงแต่เพิ่มขึ้น เป็นปริมาณถึง แปดแสน กว่าตัน นี่คือคือตัวเลขโดยรวมถ้าเราจะมาแยกนะครับถ้าเราจะมาแยกในส่วนของแต่ละจังหวัด เราลองดูนะครับ ในส่วนของ แปดแสนสองหมื่นสามพัน กว่าตันเนี่ย ถ้าเราจะมาแยก ให้เป็นจังหวัด เราก็พอจะเห็นภาพได้นะครับว่าในส่วนของ จังหวัดจันทบุรีเรา มันจะมีทุเรียนออกมาในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์เล็กน้อย น่าจะเป็นพันกระดุมนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในระดับเป็นร้อยกิโลเราจะไม่พูดถึง พอมาถึงเดือนมีนาคม ทุเรียนรวมๆแล้ว ผลผลิตที่จะเข้าสู่ตลาดก็อยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เศษๆถ้าคิดเป็นน้ำหนักก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ตัน โดยประมาณมันมีเศษครับแต่เราก็คงไม่ต้องไปมองถึงสถิติขนาดนั้นเอากันว่าเดือนมีนาคมเนี่ยมีทุเรียนอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ตันพอมาถึงเดือนเมษายนตัวเลขเพิ่มขึ้นมากทีเดียวนะครับ ผลผลิตที่จะเข้าสู่ตลาดเนี่ยมีประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ใน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดเป็นน้ำหนักแล้วก็ประมาณ แปดสิบ ตัน คือ แปดหมื่น กว่ากิโล อันนี้คือเดือนเมษายน พอมาถึงเดือนพฤษภาคม เราทราบดีนะครับว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นเดือนที่มีผลผลิตมากที่สุด ผลผลิตที่จะเข้าสู่ตลาดของจันทบุรีเราเนี่ยรวมๆแล้วนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ตัน ถือว่ามากทีเดียวนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ตัน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เกือบครึ่งหนึ่งของผลผลิต อันนี้คือเดือนพฤษภาคม พอมาถึงเดือนมิถุนายนครับ เดือนมิถุนายนก็มากอีกเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของปริมาณตรงนี้เนี่ย ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เศษๆ ถ้าคิดเป็นน้ำหนักก็ประมาณ สองแสนแปดพัน ตัน ก็ถือว่ายังในระดับ สองแสน สองเดือนรวมกันนี่ไป สี่แสน กันตันแล้วเกือบ ห้าแสน ตัน เรายังมีผลผลิตในเดือนกรกฎาคมอีกนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เศษๆ น้ำหนักก็รวมแล้วประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ตัน ห้าหมื่นห้าพัน ตัน นั่นมีเศษครับ นั่นคือน้ำหนักรวมทั้งหมด เท่ากับของจังหวัดจันทบุรีเรานะครับ จะมีน้ำหนักผลผลิตทั้งหมด ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ตันเศษ ไอ้เศษเนี่ยเราคงไม่ต้องไปมองนะครับ เท่ากับว่าจันทบุรีเรามีผลผลิตถึง ห้าแสน กว่าตัน ทีนี้มาดูจังหวัดระยอง จังหวัดระยองนั้นเขาจะมีผลผลิตช่วงแรกนะครับ ก็คือเดือนมีนาคมน้อยมากครับ คือเราคงไม่ต้องพูดถึงเรียกว่าแค่เป็นระดับ หกสิบกว่าตันเท่านั้น พอมาถึงเดือนเมษายนจังหวัดระยองจะมีผลผลิตคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เศษๆ รวมน้ำหนักก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตัน โดยประมาณ ก็เท่ากับว่าเริ่มมีผลผลิตมากในเดือนเมษา พอมาถึงเดือนพฤษภาคม ก็ถือว่าเป็นเดือนที่มีผลผลิตมากเหมือนกันทั้งหมดในภาคตะวันออก น้ำปริมาณผลผลิตคิดเป็นประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เศษ รวมแล้วก็ประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน ตันเศษ ก็ถือว่ามาก เช่นเดียวกับจันทบุรี เช่นเดียวกับจังหวัดตราด พอมาถึงเดือนมิถุนายนนะครับ มิถุนายนเนี่ยผลผลิตออกมาแล้วติดผลคิดเป็นประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเราคิดเป็นประมาณน้ำหนักก็ประมาณ สี่หมื่นหกพัน ตัน สองเดือนรวมกันก็แสนกว่าตันละสำหรับจังหวัดระยอง พอมาถึงเดือนกรกฎาคมก็ยังมีผลผลิตเช่นเดียวกับจันทบุรีนะครับ คิดเป็นปริมาณเนี่ยจะมากกว่าซะด้วยนะครับ เป็น สิบแปดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คือเป็นรุ่นหลังเท่ากับมีแต่พื้นที่เพาะปลูกน้อยกว่าครับ ก็มี น้ำหนักรวมแล้วประมาณ สามหมื่น ตัน เศษๆรวมแล้วทั้งหมดของจังหวัดระยองนะครับก็จะเป็นประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ตัน อันนี้คือจังหวัดระยอง มาดูจังหวัดตราดครับ ซึ่งจริงๆแล้วจังหวัดตราดเนี่ยจะเป็นพื้นที่เพาะปลูกน้อยกว่า เราเริ่มเห็นผลผลิตตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับคิดแล้วไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราไม่พูดถึงพอมาถึงเดือนแต่มีนะครับ ถ้าคิดเป็นน้ำหนักเนี่ยประมาณห้าร้อยห้าสิบสองตัน ในเดือนมีนาคม แต่พอมาถึงเดือนเมษายนจังหวัดตราดจะมีผลผลิตอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นน้ำหนักทุเรียนเนี่ยเข้าสู่ตลาดประมาณ สองหมื่น ตันเศษๆ พอมาถึงเดือนพฤษภาคม ปริมาณผลผลิตที่เข้าสู่ตลาดนั้นมากที่สุดก็คือประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เศษๆ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นน้ำหนักเนี่ยประมาณ หกหมื่น ตัน โดยประมาณ พอมาถึงเดือนมิถุนายนก็เหมือนกันในทุกจังหวัดแหละครับ แต่ว่าจังหวัด ตัวจังหวัดตราดเนี่ยจะน้อยลงเหลือแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เศษๆคิดเป็นปริมาณทุเรียนเข้าสู่ตลาดก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันเศษ พอไปถึงจังหวัดเดือนกรกฎาคมลดลงฮวบเลยนะครับเหลือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เศษๆก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตัน รวมแล้วจังหวัดตราดเนี่ยจะมีผลผลิต เก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสาม ตัน นี่คือของจังหวัดตราดเมื่อเอาทั้งสามจังหวัดรวมกันแล้วเท่ากับว่าผลผลิตทั้งหมด แปดแสนสองหมื่นสามพัน แปดร้อยเก้าสิบแปด ตัน พี่น้องเกษตรกรครับนี่คือปริมาณผลผลิต ที่เขาประเมินแล้ว สิ่งที่ผมสรุปให้เห็นภาพคือ พื้นที่การออกดอกผลผลิตการติดผลปริมาณโดยรวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่า สิ่งที่เราเคยพูดกันไว้สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรได้พูดไว้ว่าโอ้ยปีนี้ทุเรียนหายไปเยอะ ฐานเศรษฐกิจเขาก็บอกว่าทุเรียนหายไปมากกว่าเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของบางข้อมูลก็บอกว่าผลผลิตลดลงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็คือส่วนของข้อมูลที่เราได้รับแต่ในส่วนของข้อมูลตรงนี้เท่ากับผลผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ทราบไหมว่าก่อนที่พืชจะผลิตดอกออกผลได้นั้น พืชจะต้องใช้เวลาในการสะสมความสมบูรณ์อย่างเพียงพอ โดยการสร้างใบใหม่เพื่อใช้เป็นพื้นที่ผลิตและสะสมพลังงาน และหากความสมบูรณ์เพียงพอแล้ว พืชไปกระทบกับสภาพอากาศที่เหมาะสม ต้นที่สมบูรณ์จะออกดอกได้เร็วกว่าและมากกว่า ดังนั้น ชาวสวนจึงควรให้ธาตุอาหารทางระบบราก เพื่อให้พืชได้สะสมความพร้อม โดยการราด ที เค ซอหนึ่ง และ ที เค ซอสอง อย่างละ ห้าสิบ ซีซี ต่อต้นต่อใบอ่อนหนึ่งรุ่น จะช่วยส่งเสริมการออกดอกได้เร็ว และไม่พบปัญหาดอกฝ่อดอกร่วงอีกด้วย
ที เค ซอหนึ่งและ ที เค ซอสอง อาหารเสริมทางดินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไรแดง ไรระบาด ไรดื้อยาพ่นเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ ปัญหาเหล่านี้แก้ไขได้ด้วย ยาเชื้อเมทาซาน เพราะเมทาซานเป็นเชื้อราเมทาไรเซียมที่เข้มข้นในรูปแบบสปอร์แห้ง ใช้ป้องกันกำจัดไรแดง ด้วงและหนอน ใช้เมทาซานที่อัตรา ห้าร้อย ถึง แปดร้อย กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เมื่อพบการระบาด หรือใช้เมทาซานอัตรา สามร้อย กรัม ร่วมกับสารเคมีกำจัดไรแดง จะได้ผลเร็วและคุมได้ยาวนาน เมทาซาน สินค้าคุณภาพจากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ละลายหมด ไม่ตกค้าง ไม่ดื้อยา หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี ทุกสาขาและร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน จบปัญหาไรด้วยเมทาซาน
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ใช้ซีเนกอนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านพี่น้องเกษตรกรครับเราฟังสาระต่อจากในช่วงที่หนึ่งกันได้เลยครับ ประเด็นต่อมาก็คงเป็นมุมมองในด้านของ การตลาด ในด้านการผลิตการตลาด คือเราต้องย้อนกลับไปที่ข้อมูลที่ผมเคยนำเรียนไปแล้วนะครับว่าเรามีดอกทุเรียนชุดใหญ่ชุดแรกเนี่ย ปริมาณก็ เข้าสู่ตลาดไม่มากนักซึ่งบานอยู่ในช่วงปลายเดือนธันวาคม เพราะปลายเดือนธันวาคมเนี่ยเราก็จะเห็นภาพว่าขณะนี้ผลโตแล้วจะเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงของเดือนเมษายน นั่นคือ ส่วนที่เป็นรุ่นแรกแต่ถ้าถามว่ารุ่นใหญ่ รุ่นที่จะสร้างมูลค่าการตลาดที่มีปริมาณนั่นก็คือดอกชุดที่บานช่วงกลางเดือนมกราคม ขณะนี้เนี่ยผลก็อยู่ในระยะผลโตนะครับขนาดขวดโค้กก็มี ประเด็นนั้นเราต้องย้อนกลับไปดูว่า สถานะหรือปริมาณของ ทุเรียนชุดนี้เนี่ย มีมากเป็นสวนสวนไป บางสวนอาจจะเป็นรุ่นเดียวบางสวนอาจจะเป็นสองรุ่นนะครับคือรุ่นที่บาน ยี่สิบห้า ธันวากับ สิบห้า มกราและบางสวนก็จะเป็นรุ่นที่บานสองรุ่นเช่นเดียวกันก็คือบาน สิบห้า มกราเป็นรุ่นใหญ่หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นรุ่นประมาณต้นเดือนกุมภา และรุ่นสุดท้ายนะครับที่ผ่านการบานและติดผลมาแล้ว ก็จะอยู่ในช่วงของเดือนมีนาคมในช่วงประมาณวันที่ห้า หก เจ็ด แปดประมาณนี้ซึ่งรุ่นนี้เนี่ย ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายไหมยังครับยังมีรุ่นที่กำลังจะบานอีกแล้วก็ไปเจอฟ้าเจอฝนอันนี้เราก็ตัดประเด็นไป เรามาดูรุ่นสำคัญครับก็คือรุ่นที่อยู่ในช่วงของกลางเดือนเอ่อมกราคมคือประมาณวันที่สิบห้า ซึ่งก็ใช้เวลาบานอยู่ประมาณห้าวัน ถ้าเราจะไล่ลำดับของการเก็บเกี่ยว เราลองนับดูนะครับ ถ้าเป็นไปตาม ราชการก็จะบอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวัน หนึ่งร้อยยี่สิบวันก็อยู่ประมาณวันที่สิบห้า ยี่สิบ เดือนพฤษภาคม อันนี้หมายความว่าตามตัวเลขโดยประมาณ แต่ถ้าเรามาดูด้านเทคนิค ในด้านเทคนิคการจัดการนั้น เราสามารถที่จะทำให้ทุเรียนนั้นสุกแก่ได้ถ้าเรามีปริมาณที่เหมาะสม ปริมาณที่ไม่มากเกินไป ปริมาณที่ อยู่ในระดับเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรเนี่ยเรามี ประมาณหกผล และเรามีคุณภาพใบที่ดี ทุเรียนในกลุ่มนี้ก็จะทำการเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วง เดือนพฤษภาคมนะครับก็อาจจะเป็นวันที่สิบ หรือก่อนนี้ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเนื้อภายในแต่ การสุกแก่ของเขา อาจจะเร็วถ้ามีผลผลิตน้อยแต่ในขณะเดียวกัน ถ้าในทุเรียนต้นเหล่านี้เนี่ยมีผลผลิตมากอันเนื่องมาจาก ด้วยเหตุผลหลายประการ อายุการสุกแก่ของเขาก็จะเลื่อนออกไป ดังนั้น ประเด็นสำคัญนะครับก็คือ สิ่งที่เป็นไปตามระเบียบราชการก็คือเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้ง ก็เรียกว่าเจ้าหน้าที่ก็คงทำงานกันหนักนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องเกษตรกรท่านที่ อยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวก่อนตามประกาศของทางราชการผมก็ย้ำว่าเราก็คงจะต้องนำตัวอย่างไปส่งการตรวจวิเคราะห์เปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งหรือเปอร์เซ็นต์แป้งภายในก่อนนะครับให้มันมีเอกสารครบถ้วนทั้งเปอร์เซ็นต์ ใบเอกสารการตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งใบแก็บหรือใบ จี เอ พี อันนี้ก็คือเอกสาร ส่วนในด้านของการเตรียมเนื้อ คุณภาพเนื้อภายในอันนี้เป็นเทคนิคทางวิชาการนะครับเราก็ได้นำเสนอประเด็นไปแล้ว ทีนี้อยากจะฝากเรื่องหนึ่งครับว่าการที่เราจะวางแผนในการผลิตการตลาด ถ้าเรามาดูจากปริมาณของตัวเลขที่ได้นำเรียนไป กับในสภาพความจริงที่เราได้พยายามที่จะศึกษาข้อมูลติดตามรวมถึงการสำรวจ มันเป็นข้อมูลที่มีความแตกต่างกันมาก เมื่อมีความแตกต่างตรงนี้ก็คงจะต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับจากตัวเลขที่จะออกมา ในครั้งที่สาม ผมเรียนว่านั่นคือตัวเลขครั้งที่สองถ้าเป็นตัวเลขครั้งที่สามนี้เราจะเห็นภาพอะไรชัดเจนซึ่งถ้าได้ข้อมูลมาเราก็จะมานำเสนอต่อไปแต่ ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นเทคนิคที่เราจะต้องเอามาใช้ประกอบการวางแผนการตลาดเช่นถ้าท่านมีทุเรียนที่บานชุดวันที่สิบห้านะครับสิบห้า ธันวามกราเราจะต้องพยายามที่จะ ทำการจัดการให้เข้าสู่ระบบ ก็คือเก็บเกี่ยว ให้เสร็จสิ้น ในช่วง ก่อนประกาศของทางราชการ เป็นคำแนะนำที่ด้านเทคนิคนะครับ เพราะถ้าหากว่า หลังจากวันที่ยี่สิบไปแล้ว ไม่ต้องมีการตรวจ ปัญหาจะเกิดขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าทุเรียนมันคาบรุ่นผมอธิบายไว้แล้วว่าทุเรียนที่บานในชุดนี้เนี่ยมีบานวันที่ห้า มกราสิบห้ามกรายี่สิบห้ามกรา ชุดนี้เราแบ่งออกเป็นสามชุดย่อย เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจครับว่าถ้าเราจะจัดระบบการเก็บเกี่ยวอย่างมีคุณภาพเนี่ยเราต้องไล่แป้ง คือสร้างแป้งสร้างเนื้อ ด้วยไนโตรเจนสร้างแป้งด้วยโพแทสเซียมสร้างสีด้วยธาตุอาหารหรือแคลเซียมแมกนีเซียมโบรอนกำมะถันเนี่ยเราต้องสร้างตั้งแต่ทุเรียนอายุหกสิบวันขึ้นไปหลังดอกบานเราจึงจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเราให้ไปตามระบบธรรมชาติ ทุเรียน เก้าสิบ วันไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเราค่อยมาสร้างแป้งสร้างสี นั่นก็จะทำให้เหมาะสมกับในส่วนของการที่เรามีปริมาณทุเรียนมาก ต้องการผลผลิตมาก เราไม่เน้นในเรื่องระยะเวลาการเก็บเกี่ยว เราก็จะไปสร้างแป้งสร้างสีตั้งแต่อายุ เก้าสิบ วันไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหลังดอกบาน แล้วเราจะไปเก็บเกี่ยวอยู่ในอายุที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัน นี่คือข้อมูลที่อยากจะนำเสนอในเช้าวันนี้ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ